รถไม่ค่อยเข้าคนรอเยอะ
เวลานี้มันกำลังออกหน้าด่านเลย
อ๋อตอนนี้กี่ทุ่มแล้วไม่รู้
2 ทุ่มกว่า
อ๋อด่านปิด4 ทุ่มเนาะ
ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งอยู่ในด่าน
ตรงปั๊มดับฝั่งเขมรใช่ไหม
มันทั้งเขมรทั้งไทยใช้เวลาชั่วโมงนึง
ของเรามันรอไม่นานหรอก
เออ
<laughs> ของเขมรเนี่ยมันนาน วันนั้นผมเข้ามาก็50 นาทีเลยอ่ะ
เออ
ของเราไม่ถึง10 นาที
ไม่รู้จะเป็นยังไงเรื่องเขมรนี่มันก็ ทั้งขาออกขาเข้าเลยเขา
เขาต้องการใบทางด่วน คนรอไม่ได้ก็ไปทางด่วน
200ใช่ไหม
ใช่ <laughs> เขาก็ต้องการเอาไปฮะ
ประเทศ ประเทศที่ไม่พัฒนามันก็ทำกันไปเนี่ย
ใช่ฮะ คนรวยก็รวยคนจนก็จน ของบ้านเขาอ่ะ อันนี้จะกลับแล้วเหรอครับ
ไม่กลับ
อ๋อออกไปที่อื่น
จะไปโกเด้น
เหรอ โกลเด้นคนเล่นเยอะไหม
ก็พอมีนะ
เหรอ ผมไม่ค่อยได้เข้าเลย ก็ มาแต่นี่อยู่นี่เลย นี่ก็มานอนอยู่นี่8-7 คืนแล้ว
ว่า
พรุ่งนี้ก็จะกลับ
ดีบ้างไหม
อ๋อ
ดีบ้างไหม
อ๋อผมบอกอยู่เยอะอยู่ครับ
เออก็ยังดี ผม3 คืนนี่
100,000หรือ10,000 ที่เนี่ยแล้วก็ดีแล้วครับ
หมื่นหมื่น
เพราะบางคนเสียเป็นหลักแสนก็มี ผมก็บวกแค่
ไม่รู้
70,000เอง
เออก็ดีแล้วล่ะ แต่ผมเนี่ยสามมาวันที่15 16 17นี่นะ
ครับ
ซัดเข้าไป10,000เลยอ่ะ
<laughs>
หยิบอะไรก็ผิดหยิบอะไรก็ ไม่จ่ายคืน
ผมก็ถือมา10,000เดียว
เออ
ไปเจอขอนแรกมันก็อัดไป5,000กัน
คุณเล่นไพ่เหรอ
ครับ
ผม
ผมก็เริ่มเก็บมาจาก5,000จนถึงแสนวันที่14อ่ะ
ผม ดูอ่ะ
ครับ พอถึงแสนก็ ผม ก็กลับบ้าน70,000ก็30,000อ่ะปั้นไม่ไปมาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ก็
ใจเย็นได้เหรอ เดินไม่ออกเลย
<laughs> ใจเย็นแต่วันนี้ก็โดนเพราะใจร้อนเลยครับโมโหก็ตุ๊บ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 โดนดอกอัพทั้งนั้นเลย
ที่ผม ไม่ได้อะไรหรอกไอ้ ไปจับถั่ว
ละ
นะ
ที่ขี้เกียจศึกษามันแค่ไพ่ก็ยังเอาชนะยากไม่ได้อีก โอ้ วันมันจะโดนนะว่าอ่านเข้าดีตามเขามันก็มีเข้าเขาก็มี เราไม่ไปตามที่คิด ขนาดเมื่อคืนนี้มี50,000ลงมาตอนเช้าโดนถอนแรกแทงไพ่เก้าเปิดถูกสองเปิดบ้ายังไง ตลกมาก
เล่นถั่วหูละ สาม ทีละร้อยละร้อยนะ
อืมครับ
ได้ก็ได้ทีละน้อยบางทีมันหอบไปสามเที่ยวติดต่อกันเลย นะ
อันนั้นไม่ศึกษาแล้วครับพอแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ได้ร้อยเดียวเวลามันกิน 300โอ้
เหรอ
แต่ก็ใจรักนะเล่นไพ่ เล่นไพ่ก็อย่างนั้นแหละพอมีราคาออกก็ออกทิ้งหมด
อืม
นะ
ผมก็อยากเอาชนะมันเฉยๆ
เออ
ผมเล่นชุดแรก
พอมีราคาก็ออกทิ้งหมดออกไม่ได้เล่นตัวนี้ไม่ได้ออกตัวแล้วผิดไปผิดเลย
ก็เข้ามาชุดแรก2 วันกับ1 คืนไม่นอนนะ
อืม
ไอ้ที่มาวันแรกอะเล่นไพ่11ถอนก็ เสีย6บวก11
อ๋อแล้วบ้านอยู่ไหน
อยู่กรุงเทพ
เดี๋ยว ผมอยู่จันทบุรีเนี่ย
เหรอ อ้าวจันทบุรีไม่เข้าบ่อนบ้านแหลมผักกาด
ลูก
บ้านบ้าน
ลูกเต้าเขาไม่อยากให้เข้า เขาเห็นพ่อไปเล่นตรงนั้น
<laughs> อ๋อ
เสียการปกครองเสียทำธุรกิจใช่ไหม
ครับครับ
เขาก็เลยบอกว่าให้ไปให้ไกลๆตาชาวบ้านเขาหน่อย
ก็มามันต้อง limit มี limit การเล่นพอประมาณ ผมถ้าหมด10,000ผมก็ไม่มานะเป็นนี่ขนาดผมเสียที่มันให้มา ที่ผมล็อกไว้30,000ผมไม่เอาเพิ่ม
มันเรื่องเงินเอามาเล่นมันก็
ไม่ได้
เสี่ยงว่าเสีย
ผม
แต่ทีนี้ก็วันนี้ก็มาต่อมาตามเอาอีก
โอ้ถ้า
ออกไปเอามา
โอ้โห ผมไม่เอาเลยหยุด
ผมไม่ได้เอามามากเอามาทีละ3,000 3,000นะ
ครับ
จะค่อยเล่น
เขาให้ลงตรงนี้เหรอ
ตรงนี้
อ่า เขาให้ลงตรงนี้บอก
บ้านแล้วจะได้
ครับ โอ้ยมึน อันนี้จะออกท่องราตรีที่เขมรนิดๆครับ